สวัสดีครับ พามาเบิ่งรังผึ้งหลวงครับ กะรังบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ นี่มันเกาะอยู่ต้นพิกุลครับนี่ ครับเบิ่งกันใกล้ๆครับเห็นบ่ครับ ผึ้งหลวง ถ้าเป็นมิมนี่ แม่มันสิหุ้มไอ้คอนทางเทิงครับ อันนี้รังผึ้งหลวงเด้อครับพี่น้อง ผึ้งหลวงขนาดเล็กครับ นี่เบิ่งกันใกล้ๆครับ บ่รู้ว่ามันมีอั่นเป็นรังหรือยังครับนี่ เพิ่งมาเกาะได้บ่ทันได้โดนครับ เบิ่งครับเบิ่งกันใกล้ๆครับนี่ครับรังผึ้งหลวง บ่กล้าเอาดอกครับนี่ แม่มันโตใหญ่โพด ตอดเจ็บครับบ่คือมิ้มครับ มิ้มรังน้อย แม่มันน้อยครับ ตอดบ่ปานใดครับ สิคันคัน แต่ว่าอันนี้นี่ โอ้ แม่มันโตใหญ่แรงครับ นี่ แม่มันก็พือปีกพึบๆอยู่ครับนี่ บินออกบินเข้าอยู่ครับ ไปหา หาน้ำหวานครับ อยู่บ่สูงครับ ประมาณสามเมตร นี่อยู่ต้นพิกุล มาเกาะอยู่วัด ครับ ถ้าสิเอาก็บ่ยากดอกครับนี่ ก็เฮ็ดอั่น เฮ็ดคบครับ มัด ไอ้เฮ็ดคบใหญ่ใหญ่จักหน่อย มัดใส่ใบไม้เปียกครับ ใบไม้เปียกกับใบไม้แห้ง นี่ก็ไฟจูด อูดขึ้นไปแล้วก็ปัดปัดแม่มันออกครับ ตัดเอาเลยบัดนี้รังมันน่ะ เบิ่งแล้วเบิ่งรังมันเป็นเป็นรังแปรๆครับ มันคือสิบ่ทันมีหัวน้ำครับ ก็เลี้ยงเอาไว้นี่ล่ะไว้ท่าเบิ่ง โดนโดนสิมาเห็นเที่ยครับ ผึ้งหลวง เคยเห็นแต่อยู่ในคลิป YouTube ครับ นั่นๆๆๆ อื้อ เกือบแล้วเกือบแล้ว แม่มันเริ่มตื่นตัวนี้ เอาเอาเอาออกก่อนครับ เอาครับ ไปละบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวแม่มันสิแตกมาหลายกว่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมครับ มาเบิ่งรังผึ้งหลวงนำกันครับ ครับ ถ้าปล่อยไว้โดนโดนกว่านี้ก็รังมันก็คือสิใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับนี่ ถ้ามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่ามันสิใหญ่ปานใดครับ ผึ้งหลวงรังน้อย ผึ้งหลวงจิ๋ว <laughs> ครับ ไปบัดนี้ครับ เดี๋ยวแม่มันสิตื่นครับ เดี๋ยวแม่มันสิแตกออกมาตอดครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ มื้อหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ